เสียงใครอะ เสียงมาจากข้างหลัง
ใครนี่
เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
เฮ้ย
ใครอะ
ใจเลย
เฮ้ย
องครักษ์เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ หนูก็ห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวัน ซึ่งวันนี้หนูก็ได้มาเข้าป่าแล้วก็มีพี่แฝดมาเป็นเพื่อนนะ
ครับ ครับผม
ซึ่งวันนี้เราจะไปที่ถ้ำกอลัมกัน พี่แฝดจะพาไปดูว่า
ใช่
เราจะเจอเจ้ากอลัมไหม
อ่า
เนาะ เราจะไปตั้งแคมป์หน้าถ้ำเจ้ากอลัมกัน
ใช่แล้วก็น้องสัญญาก็มีพกของกินมาที่กระเป๋าแล้วก็เราจะไปนั่งชิวๆรับบรรยากาศถ้าเจอเจ้ากอลัมเราก็จะชวนเจ้ากอลัมมานั่งกินด้วยกัน
ใช
ถ้าไม่เจอ่ ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ถ่ายคลิปไปพี่ซีได้เห็นได้อัปเดตให้รู้ว่าน้องสัญญาก็ยังทำคลิปอยู่เลยทุกคนนะน้องแค่ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปเพราะว่าอ่าก่อนอันนี้ก็ติดพระนะเรื่องของแม่ที่ไม่สบายนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราสองคนก็จะเดินทางไปต่อตอนนี้ก็เดินมาเกือบครึ่งทางแล้วก็เปิดคลิปให้พี่ซีทราบก่อนนะตอนนี้เราอยู่ใกล้น้ำมากๆพี่ดิแล้วก็ตอนนี้น้ำตรงนี้มันไม่แห้งนะทุกคนสังเกตได้เลย
อืม น้ำไหลตลอดทั้งปี
น้ำ มีตลอดทั้งปีใช่ก็เป็นความโชคดีของท่านโกลัมเหมือนกันที่อยู่แถวนี้นะทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเราสองคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเรามีกำลังใจมีรายได้งานทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครชอบ คอมเมนต์หัวใจมาเลยทุกคนนะใต้คอมเมนต์คอมเมนต์หัวใจมาเลยทุกคนนะพร้อมยัง
พร้อมค่ะไป
เดินทางกันต่อทุกคน let's go นกร้องเพราะมากพี่เมื่อกี้
เดี๋ยวเรารีบเดินทางกัน
นกร้องเพราะมากเลยเมื่อกี้เอ้ยไงรู้จักลูกสะบ้าเปล่า
สบ้ารู้จักรู้จัก
เนี่ยฝักมัน
ไหน
เนี่ยฝักลูกสะบ้าเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย้
โอ เออเออ
ข้างในเป็นเม็ดมัน
ตอนเด็กๆชอบเล่นแบบว่าเล่นโยนกัน
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเบเกนะ เบเก
เมเกตะ
ใช่เบเกแล้วไทยภาษาไทยเรียกว่าลูกสะบ้านะ ก็อย่างที่บอกถ้าใครรู้จักคำว่าสะบ้าคือเป็นช่วงหัวเข่าอะจะมีคำว่าลูกอ่าเป็นสะบ้าอยู่
ใช่
ก็คำนี้ก็มาจากเนี่ยชื่อนี่แหละคล้ายกับลูกสะบ้าเรา นี่ถือว่าอากาศดิบชื้นตลอดนะไม่มีความร้อนที่เราผมชอบมาก
อืม เย็นนะ
ใช่เย็นตลอดทั้งปีเลยพี่
แต่ถ้าออกจากที่นี่คือร้อนมาก
ใช่จริงๆตรงนี้เหมือนเราเข้ามาอีกมิติอีกโลกนึงนะผมอันนี้ความคิดส่วนตัวผมเลยนะ เหมือนพวกเราเข้ามาอีกมิติหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความเย็นตลอดทั้งปีเลย อย่างหลักเลยต้นไม้ที่ติดน้ำใช่ไหมอยู่ใกล้น้ำบนดิบมีความชื้นมีความเย็นตลอดเลยนะน้ำไหลผ่าน
อืม
แล้วก็อากาศถ่ายเทดีมากๆครับผมนะนี่ที่นี่ ออกซิเจนนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆทุกคนนะ อ๋อ นี่ สังเกตด้านบนนี้จะมีแสงส่องมาเยอะมากๆนะดูเขาเคยจะปะแต่ตรงนี้ที่เราอยู่แถแสงแทบไม่เข้าใช่ไหม
อืม เหมือนกับต้นไม้เยอะ แล้วมันทำให้แบบเก็บความเย็นไว้
ใช่ เหมือนเป็นอุโมงค์ให้เราอะเดินเข้าไปในที่ร่มๆเราทุกคนเนี่ย
ใช่
ต้นไม้หนาทึบมากๆเลยครับพี่ปี
เหมือนอีกมิติหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
พอเข้าป่ามา
อากาศดีมากผมชอบมากเลยอาจจะไม่ได้อยากจะมีบ้านที่นี่สักหลังนะแต่ว่า การใช้ชีวิตที่นี่ก็ต้องทำใจอย่างนึงคือตัดขาดจากโลกภายนอกทุกอย่างเลย่
ใช
นะแต่ถ้ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องของความอันตรายเงี้ยของเออถ้ามาแบบอยู่ป่านี้เจอใครที่แปลกหน้าเงี้ยก็อันตรายอย่างนึงนะทุกคนนะ อากาศดีมากทุกคนผมชอบมากเลย อีกไม่ไกลทุกคนนะใกล้ถึงแล้วเพราะเราเดินทางมาได้พักใหญ่แล้วเราค่อยไปซื้อที่ฟีฟ่า อ๋อ ดีจริงทุกคน อืมน้ำตกสายเล็กสายผ่านเดียว
อืม
สวยมากเลย บรรยากาศดีแบบนี้ ถ้ามาหลายคนนะมาต้มมาม่าปิ้งหมูกินนะ ฟินมากๆเลยทุกคนผมบอกเลย เออ เขาบอกว่าหน้าถ้ำมันจะมี ห้างน้องสอนนะที่สร้างอยู่น้องสันเดียน
อ๋อ
น้องสอนเคยสร้างห้างไว้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าพังไปแล้ว หลายคนก็เคยเจอแล้วทุกคนน้องสอนมาสร้างน้องน้องสอนก็มาถ่ายคลิป นี่นะ โอเค ตอนนี้ผมกับน้องแสงเดือนมาถึงจุดหมายคือหน้าถ้ำกอลัมนะทุกคนนะ
ใช่
มองมาหน้าเราคนนี้ เห็นไหมทุกคน
นี่ถ้ำกอลัม
เห็นไหมครับผมนะ ปลายทางจุดหมายเราคือที่นี่ถ้ำกอลัมทุกคนนะ มองมาก็จะเห็นเลยติดน้ำนะ ถ้ำอยู่บริเวณ น้ำเลย
อืมบรรยากาศดีมากทักหน้าถ้ำ
ข้างน้ำเลย น้ำผ่านหน้าถ้ำเลยทุกคนนะตลอดทั้งปีน้ำไม่แห้งทุกคนที่ ถือว่ามีความพิเศษมากๆทุกคนนะ เป็นไง อากาศดีเนาะ
ใช่ ดีมาก ดีจนง่วง <chuckles> เห็นน้ำ น้ำไหลตลอดนะ
เราจะนั่งไหนกันดีตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้ากอลัมจะรู้หรือยังว่าเรามาหา อยากนั่งไหนดี
ลองไปดูหน้าถ้ำก่อนไหม
สำรวจเหรอ
อืม
กลับเดินไปก่อนเลยมันเลย
ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูนะถ้ามันจะทำไม
เหมือนมีคนมาก่อไฟนะ
ใช่เหรอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูกันมองไป
ไม่น่าจะนานเนี่ย ยังมีไอ้นี่อยู่ นี่มีคนมาตั้งเหมือนมีคนมาตั้งแคมป์
มีมาก่อไฟไม่นานนะดูทรง
อืม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมา มาทำความสะอาดหน้าถ้ำกอลัมไป
อืม
เอาใบไม้มากลบตรงเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเรานั่งนี่ก็ได้นั่งเดี๋ยว
เออ
เนาะ
โอเค
อาจจะมีกลิ่นบ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนธรรมชาติของถ้ำแล้วกัน
อืม
นะครับที่ใส่กระเป๋าก่อไฟก่อนนะเดี๋ยว หวังว่าเจ้าก็เริ่มจะรับรู้ว่าเรามาที่นี่ทุกคนนะ ไม่ใช่ผมขอตั้งกล้องให้พี่พีได้เห็นแล้วก็ หาฟืนมาก่อไฟสักน้อยนึงนะงานกองใหญ่มากแล้วก็เราช่วยทำแนวกันไฟนะเพื่อไม่ให้ไฟมันลาม
อืม
ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำหนึ่งนะที่นี่นะ
ใช่
อลังการ เหมือนมีคนมาทำอะไรกินที่นี่ทุกคนนะมีตั้งตรงตั้งเตาไว้ด้วยนะ
เนี่ยมันจับดังตั้ง
อืมก็มีคนมา ทั้งข่าวอ่ะ ทั้งข่าว
มีคนเอาเหรียญมาไว้
อ๋อ
มีเหรียญมาตั้งไว้นะ น่ะตรงไอ้เนี่ยตรงรังปลวกอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ค้างคาวไหม
นี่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 
อืมมีคนมาทำอะไรพิธีอะไรสักอย่างที่ขอขมาหรือเปล่า
ใช่มันใครมาขอขมาหรือว่ามา
อืมลงปลวกมันทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วมาขอขมาหรือเปล่า
เนี่ย บุหรี่ด้วยนะ
อืมมีบุหรี่ด้วย
เหรียญห้าเหรียญหนึ่ง
ก็ต้องมีคนมาขอขมาสักอย่างผมว่านะ
ได้
ตามความเชื่อนะทุกคนนะ
เสียงอะไรเสียงค้างคาวเหรอ
อืมค้างคาวบินอยู่ข้างใน
แสดงว่าต้องมีคนมา ขอขมาหรือว่ามาอะไรสักอย่าง
อืมต้องมีคนมา มันจะเพิ่งไม่นานเลยนะดูลักษณะแล้วอะ
ใช่ใช่ รอบที่แล้วมายังไม่เจอเหรียญนะ
ไม่เป็นไร ถามได้ไหมเนี่ย
เสียงของเขา
อืม
บินตลอดเวลาเลยนะ
อย่างน้อยมีไฟก็ปลอดภัยจากพวกยุงนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นพวกนายพรานมาขอขมาหรือมาขอทางเปิดป่าหรือเปล่านะ มีการนำทูตเอ้ยนำ
เหรียญ
เหรียญกับไฟแช็กเอ้ยกับอะไรบุหรี่เหรอ
บุหรี่ บุหรี่
บุหรี่ที่แบบพันกับใบจากอะมาวางไว้บนปลวก
บุหรี่
ได้ไฟแล้วมาเรามานั่งพักๆชิวๆกันนะ
อืม มาดูซิว่าวันนี้เอาอะไรมากิน
บอกว่ามันอยู่ อืมมีคนมาทำอะไรไว้ทุกอย่างนะทุกคน ไม่ไงเสียงข้างคาวบินให้ว่อนนะ แล้วเป็นความ ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มีความพิเศษมากหินทับซ้อนกันแบบนี้ถือว่า เป็นศิลปะอย่างหนึ่งก็ว่าได้ทุกคนนะสวยมากๆเลย เอาไว้กินได้แล้วทั้งเดือน คืออะไรอ่ะ ข้าวเหนียว
แทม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 
ไก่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 ทอดนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็นี่
อะไรอ่ะไส้กรอกเหรอแหนมเหรอ
ใช่ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
ใช่
ว้าว
มากินกันไหม
มาทุกคนเรามานั่งทานชิวๆแต่ให้เจ้าที่ทานก่อนนะจ๊ะ
อืมเดี๋ยวแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางไป
อืม ต้องเคารพป่าเรามาเที่ยวเขาทุกคนนะ มาให้เจ้าที่ทางละ ให้คุ้มครองดูแลเรา นะ อากาศดีมากๆที่นี่
มามามากินมากินด้วยกันค่ะ
กินเลย อุ้ยจะซานะ ผมเนี่ยไม่ค่อยหิวพี่ผมรู้สึกว่าผมดื่มกาแฟมาด้วย เขารู้สึกมีควันไฟอบอุ่นขึ้นเลยรู้สึกความความอุ่นเลย
กินไหม
ไม่หิวแล้วไม่หิวกินเลย ว้าวอากาศดีมากทุกคน
อืม
โอเคพี่เดี๋ยวเราสองคนก็จะนั่งพักต่อเรื่อยๆนะก็จะให้พี่ซีได้เห็นบรรยากาศตอนที่เรานั่งพักเนี่ย รู้สึกว่าตอนมีควันไฟเหมือนมีหมอกลงอะ สวยนะ โอเค เดี๋ยว พักเสร็จเดี๋ยวไปนั่งสำรวจรอบถ้ำมันดูนะว่ามีอะไรต่อ
อืม
ทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เจอวี่แววของเจ้ากอลัมจะออกมาทุกคนนะ ผมน้องถึงเดือนก็อยู่มาได้พักนะทุกคนนั่งกินไส้กรอกนั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดจนหมดละ
อืม
ยังไม่เจอร่องรอยหรือว่า อ๋อเขาเรียกนะ เสียงของเจ้ากอลัมที่จะออกมาเลยในตอนนี้ เฮ้ย
เสียงใครอะ เสียงมาจากข้างหลัง
ใครนี่
เฮ้ย ได้ยินเสียงวะ
เฮ้ย
ใครอะ
ตกใจเลย
เฮ้ย
องครักษ์เหรอ
ข้าเององครักษ์
องครักษ์เจ้าเจ้าเจ้ามา
มามามา
ที่นี่ได้ไงวะมาตอนไหนอะ
เจ้าอยากเข้าถ้ำไหม
ชวนเขาทำ อะไรนะองครักษ์
อยากเข้าถ้ำหรือไม่
อ๋อจะพาเขาถ้ำเหรอ
ใช่ตามข้ามา
ไปไปทำอะไรไปหาใครอะ
แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไม
อ๋อพอดีผมตั้งใจมาพักผ่อนแล้วก็มาเยี่ยมหาเจ้ากอลัม
อืมเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าเข้าไปหากอลัม
เฮ้ยจริงเปล่า
ตอนนี้ไอ้กอลัมมันไม่สบาย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่สบายเหรอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืมตามข้ามา
เฮ้ยเขาเรียกให้ตามเขาไป
จะไปไหม
ไม่ไม่พอคุยกันก่อนนะคุยกันก่อนได้ไหมก่อนเออองครักษ์ที่อยู่เจ้าก็โผล่มาเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเจ้ามาตอนไหนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
แล้วเจ้ามาอยู่ที่ถ้ำได้ไงอะมาตอนไหน
ไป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 เข้าถ้ำกัน อืม พวกเจ้านี่ฟังข้าไม่รู้เรื่องเลยเนอะ
ก็ผมยังตกใจแล้วงงไงว่าท่านมาตอนไหนยังไง
อืมอ่ะ ข้าไม่ใช่ใครทั้งนั้นข้าเป็นตัวข้าเอง เจ้าก็สังเกตข้าดู
ผมยังไม่ทันได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะแต่ท่านร้อนรนตัวไปเป็นเรื่องนั้นละแต่ว่าท่านไม่ปกติเนี่ย
อืม
อืมไปตามข้ามา เจ้าจะไปไหม
แล้วท่านมากับใครบ้างอะท่านมากับใครบ้าง
หืม
ท่านมากับใครบ้างครับ
ข้ามากับ ผู้นำพง อยู่ข้างใน
รู้จักผู้นำพงษ์
ใช่เหรอ
ตอนนี้กำลังดูแล ไอ้กอลัมอยู่
รู้จักผู้นำพงษ์ด้วย
กำลังให้ข้าวให้ยามันมันไม่สบาย
อ๋อเหรอ
ใช่ เออไปไปไป
ยังจะเข้าไหมหรือว่าอยากเข้าไหม
ก็ลองไปดูก็ได้เผื่อจะจริง
อ๋อมาเถอะมาเถอะ
หรือว่ายังไง
อืม
ปลอดภัยแล้วเขามาผู้นำพงษ์มากับท่านเหรอ
ใช่
อยู่อยู่ไหนนะ
ข้างในถ้ำนี้
อยู่ถ้ำแล้วเหรอ
อืม ข้าไม่อยากจะพูดดัง เดี๋ยวมันมีพวกไอ้สมิง ได้ยินเอา ไปไปไปมา มา
เฮ้ย
ท่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาไป
เฮ้ยปล่อย
ไปไป
เฮ้ย
กูบอกอย่าเพิ่งไปไง
ไป
เอาไป
ไปไปช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยมันกลัวไฟ
เฮ้ยมันกลัวไฟนี่
ไม่ใช่แล้วมันเป็นสมิง
มันกลัวไฟมันกลัวไฟพี่
เฮ้ยระวังระวัง
มันกลัวไฟ
เฮ้ย
เกือบแล้วนะมันเลี้ยงเกือบโดนมันดึงเข้าไปแล้วมันเป็นสมิง มันไปเลย มันกลัวไฟมันกลัวไฟมันกลัวไฟ ก่อไฟก่อนก่อไฟแล้วก่อไฟก่อไฟใบไม้ไม่ใส่เลย
เฮ้ยสมิง เป็นสมิง
ใบไม้ใส่เลยเร็วเร็ว
เป็นสมิง ไม่ใช่คน
ไปแล้วใบไม้ใส่ พี่มันมาใส่พี่มันรีบเอาไปปล่อยดึงมือน้องอย่างเดียวนะเมื่อกี้
เออ
มันเกี่ยวดึงมือกับน้องต้องเดินไปนะเมื่อกี้นิดเดียวนะ
ใช่
ก่อไฟยัง
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ
ระวังนะระวังนะ ระวังนะ
เฮ้ยวะทุกคน
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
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 อยู่นี่
พี่อยู่ข้างบนแล้ว เฮ้ยไวจังวะ
เฮ้ย
มันขึ้นไปได้ไงคนสูงมากเลยพี่ ถ้าเป็นคนขึ้นไม่ได้อย่างงี้ทุกคนไม่ใช่คนหรอกเงี้ย พี่จะไหม
เฮ้ย อยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ย ไวมากเลยพี่
กู จัดการพวกมึง
มึงก็ลองดูดิ มึงแค่ปั๊มตัวองครักษ์กูเชื่อมึงเหรอ ฮะ
ฮ่าฮ่า
อันตรายมากนะ มันแบบมันมันมันปลอมทุกอย่างจนชื่อผู้ทำพงก็ปลอมนะ
เราว่าเรา เราว่าเราไปกันดีกว่า
เรายุ่งมันเหรอ
เออ ปล่อยมันไปเถอะ
มันมากี่ตัวทุกคนนะ โอเคไปเดี๋ยวหาทาง กลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่ผมว่ามันต้องวนเวียนอย่างนี้อีกแน่ๆลองอยู่มึงตามมาเลยตามมา
กูแม่งกลับ
ตามเลย ตามมาไปเก็บของเก็บของครับปิดคลิปลาก่อนพี่เจอไม่คลิปหน้าทุกคนไป
ของไหม